อ่า
อุ้ย
เอ๊ <laughs> เย
เย้ Clap your hand clap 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 clap
้ Clap your hand. เอาไหมคะ เอาค่ะ
อ้าวครับ
เปิดยังไง เปิดตรงนี้เหรอ โอเค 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 นี่อะไร โอ้ว้าว นี่ อันปัง ข้างในมีอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นลูกบอลแล้วเรามีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ มีแค่นี้ และในนี้มีอะไรบ้าง อืม สีแดง แล้วก็สีส้ม สีอะไรอีก green last one is blue ว้าว <laughs> ยังไม่เคยเล่นเลยใช่ไหมคะ อันนี้ครั้งแรกเลยอ่ะอ่าฮะ โอเค
เล่นไงวะ
ใส่กลับเข้าไปเหรอคะ
เล่นไงวะเล่นอย่างนี้เหรอลูก
ไม่ใช่ เอออ่ะ แล้วก็ปิด โอเค อย่างนี้ป่ะคะ
ไม่ใช
เก่งมาก
่
นี่มามิแกะให้ ชึบ เราก็จะมีสีแดงทั้งหมดสามชิ้นใช่ไหม
อุ้ย
เอ๊ะ
อ๋อมันง่ายไงมันไม่มีด้าน
ตัวที่ อืมใช่
ต้องขยับช่วย
เย้ Clap your hand
Clap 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 clap
เร็วกว่าที่ คิดเลยอ่ะ flower I see a flower เย้
clap my hand เย้
อันหนูหยิบเอาไหน โอเค house อึบอึบอ
อ้าวคุณแม่หมุนช่วย
ึบ เย้ again again triangle again triangle อันนี้คือฝึกอะไรได้คะ ฝึกโฟกัสสมาธิ ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็กของนิ้ว แล้วก็ฝึกแยกสีค่ะ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าสีส้มเราก็หมุนมาด้านสีส้ม เขาก็จะหาได้ได้ง่ายขึ้น ถ้าเด็กโตเราก็อาจจะง่ายขึ้น เขาก็อาจจะทำเองได้ แต่ถ้าแบ่งปันยังเล็กอยู่ เราก็อาจจะต้องช่วยเขานิดนึงเขาทำเสร็จก็เขารู้ว่าสำเร็จแล้ว มีรางวัลอะไรบ้าง อ่าอีกอันหนึ่ง orange star shape ใช่ไหม เราก็จะเรียนรู้ shape star เย้
เย
clap your hand green pass โอเค
้
pass โอเค อ่าอันสุดท้าย the last one ว้าวหมดแล้
หมดแล
ว หาอีก
้ ว Clap your hand
เย้
เย้ จริงๆมันมีหลายรุ่นนะแบบไหนก็ได้เลยที่ที่เป็นเชฟให้
ใช่ ที่เป็นแบบรูปร่างต่างๆ แล้วก็เอามาหยอดใส่บล็อก
อันนี้เป็นของอันปังแมน
ก็จะลายน่ารักสีสันสดใสกว่า
แต่ว่าถ้าเล่นน่ะแนะนำว่าให้เป็นบล็อกพลาสติก คุณพ่อจะชอบมากกว่า เพราะว่าบล็อกไม้เคยซื้อมาแล้วสีมันละลายนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันปังเกิลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังวุ่นวายใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ